แจกเบอร์สองเลยนะครับบัตรเบอร์สองโอเคแจกคู่นะครับหนึ่งนะครับ เที่ยวนี้รับบัตรสองใบนะครับบัตรสองใบบัตรนายกหนึ่งใบอย่าลืมนะครับเบอร์หนึ่งนะครับนายกอบจเบอร์หนึ่ง ผู้สมัครสจเบอร์สองเบอร์สองนะครับที่นี้รับบัตรสองใบ เลือกบัตรเลือกนายกหนึ่งใบบัตรเลือกสมาชิกหนึ่งใบไหนครับผู้สมัครนายกอบจเบอร์หนึ่ง ฝากด้วยนะครับ ทำค้างไว้อีกหลายโครงการนะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับฝากทุกท่านฝากพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านส่วนสมาชิกสจเบอร์สองนะครับ สมาชิกสจเบอร์สองครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบธันวาคมแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก้าวหน้า ทั้งทีมนะครับเที่ยวนี้ทั้งทีม สมุทรปราการก้าวหน้าทั้งสองท่านนะครับฝากไว้ด้วย ทั้งทีมนะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เบอร์หนึ่งรวมถึงพี่นิคมนะครับเบอร์สองที่นี้เบอร์สอง สองสาม นี้นะครับตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม เบอร์หนึ่งสจเบอร์สองนะครับเที่ยวนี้ นายกเบอร์หนึ่งสจเบอร์สองนะครับหนึ่งสองสาม มองกันนี้นะครับหนึ่งสองสาม คุณตู่นันทิดานะครับวันนี้มาเดินพบปะพ่อแม่พี่น้องในเอื้อจริง ครับฝากด้วยนะครับคุณตู่นันทิดาเบอร์หนึ่งพี่นิคมเบอร์สองนะครับหนึ่งใบ บัตรนายกเบอร์หนึ่งบัตรสมาชิกสจเบอร์สองสวัสดีครับพ่อค้าแม่ไปใช้สิทธิ์ของท่านนะครับในการเลือกตั้งนายกอบจและก็เลือกตั้งสจเดินไปด้านหน้าเลยครับ อ่ะคุณตู่ครับหันหน้าทางนี้นิดนึงครับคุณยายอยาก ขออนุญาตใส่แมสให้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ ไม่ได้ครับช่วงนี้ขออภัยนะครับกันกำลังระบาดอยู่เนาะนิคมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตู่นันทิดาเดินพบปะพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยเบอร์สองนะครับพี่นิคม เบอร์สองนะครับสมุทรปราการก้าวหน้าครับมาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น เข้าคูหาท่านจะได้รับใบนะครับเลือกตั้งนายกหนึ่งใบเลือกตั้งสจอีกหนึ่งใบเลือกสจเบอร์สองนะครับ ขอบคุณนะครับ